สวัสดีครับนะครับโค้ชปีใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านนะครับ ช่วงอยู่โควิดนะครับ มีหลายๆท่าวันนี้ จะเล่นให้เกือบโดนทุกส่วนเลยนะครับ แล้วก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีท่าอะไรบ้าง
ท่าแรกนะครับ กระโดดตบง่ายๆนะครับทำ เซตละสิบทีนะครับสามเซตนะครับ ท่าต่อไปนะครับ สควอตนะครับ ทำสิบครั้งนะครับสามเซตเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะได้ ต้นขาครับ แล้วก็รวมถึงช่วงก้นด้วยนะครับ ท่าที่สามนะครับ High knee นะครับ หรือว่าเข่าสูงนะครับ อันนี้ก็จะได้ low ab นะครับ หรือช่วงท้องล่างรวมถึง ต้นขาด้วยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็คล้ายๆ abdominal นะครับ ก็จะเป็นท้องด้านข้างนะครับ ทำเซตเหมือนกันนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ เป็น ตัว V shape ด้านข้างของท้องนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ทำข้างละสิบทีนะครับสามเซตนะครับ นี่ก็คล้ายๆเมื่อกี้ครับ แต่ยกเข่าขึ้นมานะครับ สลับนะครับ ขวาซ้าย ซ้ายขวานะครับ ก็สิบครั้งสามเซตเหมือนกันครับ อันนี้ก็ได้ท้องช่วงล่างแล้วก็ด้านข้างครับ นี่ก็เป็นท่านะครับ เหมือนชกมวยนะครับ เป็นหมัดขวาตรงซ้ายตรงนะครับสิบครั้งสามเซตครับ ตรงนี้ก็จะได้หัวไหล่นะครับ ได้หัวไหล่นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ปี้นะครับ หรือว่าพุ่งหลังนะครับ ก็ ทำห้าครั้งต่อเซตนะครับ สามเซตนะครับ ก็ขอให้สนุกนะครับ
เนี่ย